อ่ะแล้วเขาแบกอะไรเหมือนถือไม้
ลุงเฮ็ดหยังอยู่
กลับบ้านพยัคฆ์
กลับบ้านกำลังกลับบ้านเหรอ
ครับ
เดินกลับเหรอลุง
ครับ
อีกไกลไหมถึงบ้าน
พยักหยุด
โอ้ไก่ครับ
อ้าวทำไมถึงต้องเดินกลับอะลุง
บ่ มีตังค่ารถครับ เพราะว่าบ่ถือกับลูกเลี้ยงก็เลยได้หนีมาครับ
หรอ
ไม่ถูกกับลูกเลี้ยงก็เลยได้เดินกลับบ้านครับ
ได้เดินกลับบ้านแล้วบ้านอยู่ตรงไหนไกลจากนี้อีกไหมลุง
ไกลโน่นนะครับพยัคฆ์ติดสตึกนั่นแหละ
อยู่แถวมหาสารคามเหรอครับ
เลยสารคามไปครับ อีก ร้อยกว่ากิโลอะ
แล้วลุงจะเดินกลับอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ไม่มีตังค์ครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีตังค์เหรอลุง
ครับ ว่าไม่มีผมจะบาทมีจะบาทมีอยู่ห้าบาทครับติดกระเป๋าเนี่ย
หรอมีอยู่ห้าบาทติดกระเป๋าเหรอ
ลงลงคุย
อ่ะหนูลงไปคุยด้วยกับลุงหน่อย สวัสดีค่ะลุงหนูชื่อเมญ่านะ
ฮะ
ลุงอยู่แถวไหน
อยู่พยัคฆ์ครับ
ลุงพยัคฆ์เหรอ
ครับ
แล้ว
แล้วเดินมาจากไหนนะคะลูก
เดินมาจากไอ้ชุมแพครับ
โอ้มาจากชุมแพย่างมาจากกิโลเหรอลูก
เดินมาจากชุมแพเลยเหรอ
โอ้ก็จากชุมแพมาขอนแก่นก็ แปดสิบกว่ากิโลแล้วก็ย่างลงมา
ลุงเดินมากี่ชั่วโมงแล้ว
โอ้ยหลายวันแล้วครับ
ฮะ
ได้กินอะไรบ้างหรือยังคะลุง
ได้กินแต่เมื่อวานนี้วันนี้กินแต่น้ำรองท้องครับ
ได้กินแต่เมื่อวานเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลุงรออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหนูไปเอาอะไรมาให้ลุงกินนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลุงช่วยกัน เดี๋ยวหนูเอาอะไรให้ลุงกินนะ แล้วเดี๋ยววันเนี้ย อยากกลับบ้านไหม
ก็อยากสิ
ปกติลุงทำงานคะทำมาหากินอะไรคะ
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป ตรงนี้ห่างจากบขสสารคามไกลไหมคะ
ก็ประมาณสิบห้ากิโลครับ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเมญ่าจะไปส่งลุงที่บขสสารคาม แล้วเดี๋ยวเมญ่าให้ลุงอ่ะ เสียค่ารถให้ลุงให้ลุงกลับบ้านไปที่สารคาม มึงไม่ต้องเดินแล้ว
โอ้ผมสกปรกดูตีนผมสิ ไม่กล้าขึ้นรถหรอก
อ๋อบอเป็นหยังลูกตอนตอนนี้
ไม่เป็นไรลุง ไม่เป็นไรลุง
สกป
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเมญ่าหาอะไรให้ลุงทานก่อนนะ
ยังไงฮะ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมทานขนมมาแล้วมีคนให้อยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
ครับ
ไป เดี๋ยวหนูไปส่ง
เดี๋ยวหนูเก็บของ
ไปส่งบขสสารคามให้ หนูถามหน่อยพอดีว่าหนูอ่ะมีคนนึงเขาอยากจะกลับบ้านไปที่สารคามอะค่ะ หนูอยากรู้ว่าตรงเนี้ยมันมัน ขึ้นรถยังไง
หนูส่งแกขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถไอ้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 สองแถวตรงนี้ก็ได้รถสีชมพูอ่ะที่แกนั่งอยู่
อ๋อได้ค่ะ
เย็นแล้วมันไม่มีรถ
สองแถวมันเย็นมากแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่งแกก็ได้คุณแม่
โอเคขอบใจนะลูกนะจ้าจ๋าเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
คุณแม่หนูขอบคุณขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
เป็นคนมีน้ำใจป่ะ
ขอบคุณค่ะ ลุงใส่แมสสักสองชั้นนะ หนูฉีดแอลกอฮอล์ให้นะคะลุง โอ
มือมือลอ้ก
ทำไมมือลอกแบบนี้
ทำงานหนัก ทำงานหนักครับ
โอ้ ปาลุงกลับบ้านปาเดี๋ยวหนูพาลุงกลับบ้าน
ไปส่งผมสารคามก็ได้ครับบขส
ไม่เป็นไรค่ะลุงเดี๋ยวหนูไปส่ง เดี๋ยวหนูไปส่งลุงไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปส่งอย่าร้องนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปส่ง
นี่ก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าให้แกร้องท้องไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาแม่ช่วยกัน
เอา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 ต่างคนต่างช่วยกันลูกไม่เป็นไรอ่าทำบุญช่วยกัน
โอ้ยแม่ขอบคุณนะคะ
จ้าไปลูกป่ะ แม่ก็เป็นครูเหมือนกันแหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไปลูกป่ะ
นี่มาคิดผิดว่าหนีเขาเฮ็ดงานก่อสร้างนี่นะก็เลยมาเจอจั่งซี้ล่ะ ก็เลยคิดว่า มันเป็นเวรกรรมบ่
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
ต้องพยัคฆ์ มันต้องเขียนป้ายว่าพยัคฆ์
ไปไหน รถไฟพยัคฆ์คือคันไหนคะ อันนี้ตั๋วนะ ต้องอันนี้นะ หนูส่งลงถึงท่าแล้วอันนี้ลูกชิ้นอันนี้เฉาก๊วยหนูมีอะไรเล็กน้อยจะให้ลุงนะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับ
และอย่าคิดมากนะ หนูให้เงินลุงไว้สองพัน
โอ้พอดีผมไปฮอดผมก็ได้ซื้อข้าว ซื้อข้าวซื้อเกลือซื้อปลาร้า เออ
ไม่เป็นไรลุงไม่ต้องไหว้หนู สาธุนะ
จ้าเจริญเจริญเด้อ
เมญ่าส่งลุงได้แค่นี้นะ
ครับ
ขอให้ลุงไปดีมาดีนะ
ครับผม
อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ชีวิตนี้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะลุงนะ
ครับ
สู้นะไหนบอกเมญ่าซิว่าลุงจะสู้
สู้ ซื้อข้าวเหนียวแม่ชอบเออ
อ๋อซื้อมาให้โอ้ เอามาให้เพิ่มอีกเผื่อไปกินมื้อเย็นลุง
ครับ
ดีใจบอ
ครับ
ลุงมาส่งส้มหนูบ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆลุง
อ่าไปไป
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับให้โชคดีโชคดีเจริญเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อเอาเอาคนใจดีๆสาธุสาธุให้ร่ำรวยร่ำรวย
เมเมญ่าขายของลุงอวยพรลูกค้าเมญ่าหน่อยลูกค้า
ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆให้ขายของร่ำๆรวยๆอย่ากินกำไรหลายกินน้อยๆให้กินไปโดนๆสาธุให้ถูกหวยรวยเบอร์นำเด้อ
<laughs> สาธุ ค่ะ
อ่า
โชคดีนะ
จ้า
ไปแล้วเมญ่าไปแล้ว